เขาอยากจะให้คุณแทคยอนเนี่ยตอบให้ถูกเป๊ะที่สุดว่าตอนในบทพูดเขาพูดคำว่าคนหรือพูดคำว่ามนุษย์นะฮะนุ้ยนับหนึ่ง
아, 네네네.
นุ้ยจะนับ1ถึง 10,000นุ้ยจะนับ1ถึง 10,000นะฮะแล้วคุณตอบได้เลย
네, 네. 아, 아, 어. 네, 천천히 해보세요. 예.
ได้ครับเริ่มเลยครับ
자, 가보세요. 자.
เริ่มเลยครับ
1ถึง3พอ
셋까지만
ขอโทษฮะ
네, 좋아.
ขอโทษได้ไหมฮะเรื่องนี้
아, 자, 능삼까지.
3พอ 3 พอ
능성 삼. 네, 좋아요.
โอเค one two three
아, 능성삼 아니에요?
จะนับนึกว่าจะนับเป็นหนึ่งสองสาม
아, 갑자기 one two three 깜짝 놀랐잖아요.
ภาษาอังกฤษตกใจ
ขอโทษครับ
아,
ขอโทษฮะ
아 유, 아, 깜짝이야.
ตกใจ
어.
โถคุณแทคยอนขวัญอ่อนเหลือเกิน <laughs> โอเค นับเป็นไทยแล้วกันนะฮะ
네, 능성삼.
เอาไทยนะหรือภาษาฝรั่งเศสดี
아, 타이. 아,
프렌치어로 해도 되거든요.
좋았어. 나, 프랑스?
<laughs> ภาษาไทยนะ คุณจะต้องตอบด้วยนะโอเค
어, 자, 자.
หนึ่งสองสาม
A, 사람 될래.
ฉันอยากเป็นคน A
ตอบว่าฉันอยากเป็นคนและข้อนี้เฉลยก็คือ
정답은
아, 그럼요.
ฉันอยากเป็นคนปรบมือให้หน่อยครับปรบมือหน่อย
엉덩이 엉 덩 짓을 다 해봤다.